มีเรื่องราวดีๆจากโครงการดีๆโดยมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ จัดโครงการบูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธรูป สามสิบสอง องค์ และโครงการจัดทำศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเชิญชวนพี่น้องประชาชนเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมกันสมทบทุนเพื่อเป็นการฟื้นฟูพระพุทธรูปโบราณ สามสิบสอง องค์ ในพระอุโบสถหลังเก่าของวัดอินทารามวรวิหารที่มีประวัติความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานให้กลับมาสวยงามดังเดิมรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ครับ
วัดอินทารามวรวิหารตั้งอยู่แขวงบางยี่เรือเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครถือเป็นวัดสำคัญทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงธนบุรีที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเลื่อมใสศรัทธาปัจจุบันเป็นสถานที่ตั้งโบราณสถานสำคัญและพระอุโบสถเก่าแก่ประดิษฐานพระพุทธรูป สามสิบสอง องค์ที่มีความงดงามตามพุทธลักษณะที่หาชมได้ยากจากบันทึกอ้างอิงทางประวัติศาสตร์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงรับสั่งให้มีการสร้างพระพุทธรูปสององค์นำมาประดิษฐานซึ่งหนึ่งในนั้นมีความเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่แถวด้านหน้าด้วยกาลเวลาที่ผ่านมายาวนานปัจจุบันพระพุทธรูป สามสิบสอง องค์เกิดความเสียหายชำรุดทรุดโทรมมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้จัดทำโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปทั้ง สามสิบสอง องค์เพื่อจัดหางบประมาณบูรณะซ่อมแซมอนุรักษ์มรดกล้ำค่าทางวัฒนธรรมเหล่านี้ให้ฟื้นคืนความสวยงามกลับมาอีกครั้ง
สภาพโบราณสถานที่มีอายุยาวนานเกือบสาม สามร้อยกว่าปีเนี่ย มีความเสื่อมจากวัสดุจากความชื้นจากอากาศ เนื่องจากเป็นเวลายาวนาน ฉะนั้นความเสียหายของพุทธรูปแต่ละองค์เนี่ยอาจจะถูกซ่อมแซมมาตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์ แล้วก็ซ่อมมาเรื่อยๆในช่วงระยะเวลาสอง สองร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ย วัสดุบางส่วนอาจจะไม่ใช่ของเดิม บางส่วนอาจจะต่อเติมเข้ามา ทำให้ความชื้นหรือความ สัมพันธ์ที่จะเชื่อมเนื้อวัสดุด้วยกันเนี่ยอาจจะมีปัญหาในในการเชื่อม ในองค์ความมั่นคงของพระพุทธรูปจึงสูญเสียไปบางส่วน
พระพุทธรูป สามสิบสอง องค์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและวัดอินทารามวรวิหารได้ประสานกรมศิลปากรเข้ามาดูแลการบูรณะให้มีความถูกต้องตามลักษณะวิธีถือเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญในการอนุรักษ์มรดกทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย
คือเป็นการอนุรักษ์ผมคิดว่าเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่ภาคเอกชนหรือมูลนิธิหรือสถาบันที่ไม่ใช่ส่วนราชการเนี่ย อนุรักษ์พระพุทธรูปโดยมีกรมศิลปากรเป็นพี่เลี้ยงหรือให้คำปรึกษาแนะนำซึ่งตรงนี้ ก็จะเป็นการ ส่งเสริม ให้คนในชาติหรือสถาบันหรือมูลนิธิต่างๆที่มีเกี่ยวพันเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยได้ได้เป็นได้เห็นเป็นตัวอย่างและนำเดินการ แบบที่มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชดำเนินการอยู่ในขณะนี้
ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้จัดทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นที่วัดอินทารามวรวิหารจึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคสมทบทุนโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปทั้ง สามสิบสอง องค์ และโครงการจัดทำศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่บรรพบุรุษไทยเสียเลือดเสียเนื้อปกปักรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลานสืบไป
เชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสมทบทุนโครงการนี้ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทาง Facebook มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช